สวัสดีค่ะ อืม คิดถึงทุกคนนะ ขอบคุณมากสำหรับความเป็นห่วงต่างๆมากมายที่ส่งเข้ามา ไอ ตอนนี้ปุ๊กสบายดีแล้วค่ะ หายป่วยแล้วเออก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆ ที่เป็นห่วงเป็นใยกัน ก็ ไม่รู้จะบอกความรู้สึกยังไงดีปุ๊กก็ส่งผ่านความรู้สึกทางนี้แล้วกัน ก็ happy นะที่ทุกคนเป็นห่วง ก็ไม่มีอะไรแล้ว ตอนนี้ก็เหลือเพียงนิดหน่อยแค่ท้องเสียเล็กๆน้อยๆแล้วก็รอยช้ำจากตรงนี้ รู้สึกเหมือนวันนั้นล้มลงไปแล้วก็ช้ำอ่ะ ไม่รู้ไปล้มอีท่าไหน ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ เรื่องแค่นี้ สบม สวยบางมุม <laughs> ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากค่ะ แล้วก็ปุ๊กก็คิดถึงทุกคนนะ สำหรับเพื่อนที่อยู่ไกลๆกันหรือเราไม่ค่อยได้เจอกันเลยเนี่ย ก็ ส่งความคิดถึงมาปุ๊กบ้างนะ <laughs> ปุ๊กยังคิดถึงทุกคนเหมือนเดิม ยังชวนไปเที่ยวได้ที่ไหนเหมือนเดิม ฉันก็ยังซ่าได้เหมือนเดิม แล้วก็ ก็ไปไหนได้เหมือนเดิมกับพวกแกละ อืม ก็ ฉันยังไม่หนีไปไหนนะ อย่าหนีไปมีแฟนก่อนละฉันงอนมาก อืม ฉันก็อยู่ที่นี่แหละ มีอะไรก็โทรมาปรึกษา หารือกันได้ทุกเรื่อง เรื่องศัลยกรรม เรื่องแฟน ยกเว้นเรื่องเงินแหละ ฉันมีปัญหาอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องเงิน ใครเดือดร้อนเรื่องเงินก็ไม่ต้องมาติดต่อฉันนะ เพราะฉันไม่มีให้แกแน่นอน แต่ถ้าจะติดต่อเนี่ย ก็ดอกเบี้ยร้อยละสามสิบ รับได้หรือเปล่า ถ้ารับไม่ได้เนี่ย ก็ไปยืมที่อื่นนะ แต่ที่เนี่ยเขาบอกว่า ยืมแล้วให้เลย แค่ดอกเบี้ยร้อยละสามสิบ ก็ไม่มากมายหรอกค่ะ อืม คิดถึงเพื่อนๆทุกคนล่ะ อืม ยังไงก็แค่นี้ก่อนแล้วกันวันนี้ มีอะไรก็ อย่าลืมคิดถึงฉัน ฉันเป็นคนแรกแหละ ปรึกษาได้ทุกเรื่อง ทุกเรื่อง ขอแน่ว่าทุกเรื่องนะ อืม ก็คิดถึงทุกคน คิดถึง คิดถึงทุกคนแหละ กิ๊ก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  ก็แค่นี้ก่อนละกัน บ๊ายบายค่ะ